สวัสดีครับคันจิ N3 นะครับผมเคยทำคลิปที่แนะนำคันจิที่ออกข้อสอบ N5 N4 ใช่ไหมครับแล้วก็มีคนที่มาคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำของ N3 N2 ด้วยแต่ทุกครั้งผมก็ตอบว่าไม่มีคันจิที่ออก N3 บ่อยๆครับเพราะว่าตรง N5 N4 นะครับยังคันจิน้อยเนาะ N5 100 ตัว N4 300 ตัวแต่ N3 นะครับน่าจะ600 ขึ้นไปเนาะ600 700 800 ตัวมันเยอะเพราะฉะนั้นทุกปีนะครับไม่เหมือนกันเลยคำถามไม่เหมือนกันเลยบางครั้งออกซ้ำก็มีแต่ 5 ปีครั้งเนาะก็เลยทำคลิปที่แบบแนะนำคันจิที่ออกบ่อยๆแบบนี้นะครับกลัวมีคนที่จำแค่คันจิที่ผมแนะนำเท่านั้นไปสอบเลยอ่ะมีคนที่เขียนตรงคอมเมนต์ว่าคันจิที่เซนเซแนะนำนะคะออกข้อสอบจริงๆเลยดีใจมากเลยขอบคุณค่ะอย่างเนี้ยแต่ว่าจริงๆนะคะถ้าทำอย่างนี้ก็จะมีปัญหาตรงที่จะสอบระดับถัดไปเนาะเพราะว่าใน N3 นะครับคันจิ N5 N4 นี้ก็ไม่มีวิธีอ่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องจำคันจิทั้งหมดเนาะไม่งั้นก็จะสอบ N3 N2 N1 นะครับอ่านอะไรไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าไม่ควรทำคลิปที่แนะนำคันจิที่ออกข้อสอบบ่อยๆหรือเปล่าก็เคยคิดนะและ N3 นะครับก็ไม่มีคันจิที่ออกข้อสอบบ่อยๆด้วยแต่ตอนนี้นะครับผมก็ติว N3 กับนักเรียนของตัวเองอยู่ทุกวันนะครับพอรู้ว่าคันจิไหนนะครับคนที่จะสอบ N3 มันสับสนหรือว่ามีคันจิที่เราแบบสรุปเป็นตารางให้นะครับน่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นที่ผมช่วยมินาซันได้ด้านคันจิโน N3 นะครับสรุปคันจิที่แบบน่าสับสนก็เคยออกข้อสอบด้วยและถ้าผมเป็นคนที่จะทำคำถาม N3 นะครับน่าจะใส่คันจินี้นะครับแล้วก็ทำให้สับสนกับคันจิตัวนี้แน่ๆนี้นะครับเราก็จะสรุปไปเรื่อยๆน่าจะดีกว่าครับอันนี้ก็เป็น EP 1แต่มี EP 2ไหมก็ไม่รู้ปกติผมก็ดูตรงคอมเมนต์หรือว่ายอดวิวแล้วก็กดไลค์เนาะว่าถ้าน้อยนะครับเช่นคลิปที่ส่งคาตาคานะนี้นะครับผมก็ไม่แบบอัปเดตแล้วเพราะว่ามีคนเข้ามาดูน้อยอ่ะมันไม่มีคอมเมนต์ด้วยแสดงว่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครอยากรู้วิธีเขียนคาตาคานะที่ถูกต้องอะไรนี้นะครับมั้งน่าจะทำคลิปอย่างอื่นนะครับมีประโยชน์มากกว่าผมก็อยากทำคลิปที่แบบมีประโยชน์เนาะกับมินาซันมากกว่าครับเพราะฉะนั้นมินาซันนะครับดูคลิปนี้ก่อนและถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์ก็จะกดไลค์หรือว่าเขียนตรงคอมเมนต์หน่อยนะครับทำให้ผมรู้ว่าอ่ะแสดงว่าคลิปแบบนี้ทำต่อเนื่องต่อเนื่องดีกว่าหรือไม่นะครับถ้าไม่โอเคก็จะไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ทำให้ผมรู้ว่าอ่ะแสดงว่าไม่เอาแล้วคลิปแนวนี้นะครับคราวนี้ลองทำดูนะครับ ให้วันแรกนะครับก็คือこれですคลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่อธิบายคำศัพท์เพราะฉะนั้นไม่อธิบายนะครับเราเคยเรียนร้อนอุ่นเย็นหนาวใช่ไหมครับอันนี้ก็คือใช้กับสิ่งที่สัมผัสได้โดยตรงบางคนคิดว่า熱いนะคะน้ำร้อนเท่านั้นแต่ของร้อนก็เหมือนกันนะเช่น power bank นะคะร้อนหรือว่ากระทะร้อนอย่างนี้นะครับก็ใช้ได้ด้วยไม่ใช่ว่าน้ำเท่านั้นนะครับสิ่งที่สัมผัสได้โดยตรงและอีกอันหนึ่งร้อนก็มีอุณหภูมิของอากาศด้วย <laughs> ไม่ใช่คำศัพท์แล้วไม่ใช่คำศัพท์อันนี้คือคันจิเนาะ ก็คืออันนี้คือน้ำกับของร้อนอุ่นเย็นอันนี้ก็คืออากาศร้อนอุ่นเย็นหนาวนะครับและคนที่จะสอบ N3 นะครับทั้งหมดต้องเขียนด้วยคันจิได้ด้วยตรง N5 N4 นะครับเราก็เรียงอันนี้เนาะ熱いร้อน暖かいอุ่นอบอุ่นนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นของน้ำหรือว่าอุณหภูมิอุณหภูมิหรืออุณหภูมิมีคนที่บอกว่าเซนเซไม่ใช่อุณหภูมินะครับเป็นอุณหภูมิอันไหนดีแต่ที่ผ่านมาผมก็พูดว่าอุณหภูมิอุณหภูมิแล้วก็ไม่มีใครว่าก็เลย อุณหภูมิไว้ก่อนนะคะちょっと皆さんขอความคิดเห็นหน่อยอ่ะคำว่าร้อนกับคำว่าอุ่นของอุณหภูมิหรือว่าน้ำหรือว่าคนนะครับใช้คำศัพท์เดียวกันค่ะตรง N5 N4 เราก็เรียนว่าอย่างนั้นแต่จริงๆนะครับไม่เหมือนกันเลยเฉพาะคันจินะครับตรง N4 นะครับเราเคยเรียนคันจิสองคำนี้ใช่ไหมคะอากาศร้อนกับอากาศหนาว皆さんเขียนได้ไหมคะลองเขียนดูครับ เฉลยนะครับเป็นอันนี้เนาะอันนี้คืออากาศร้อนแล้วก็อันนี้คืออากาศหนาวนะครับร้อน熱いร้อนคันจินี้นะครับมันใช้ของร้อนน้ำร้อนนะครับไม่ได้อันนี้นะครับมีคันจิอย่างอื่นはいでは漢字 N3 นะครับต้องจำนะครับอย่างนี้ครับคันจิเกี่ยวกับร้อนอุ่นเย็นหนาวนะครับเป็นอย่างนี้ตารางนี้ต้องแคปนะครับต้องแคปแล้วก็จำให้ได้นะครับดูละเอียดนิดนึงนะครับให้คันจิ暖かいอบอุ่นนะคะมันใช้คันจิไม่เหมือนกันอันนี้คืออุ่นอบอุ่นแล้วก็อุณหภูมิอุณหภูมิด้วย温度เราเคยเรียนตอน N4 เนาะให้คันจิ暖かいอันนี้แล้วก็暖かいคันจินี้ไม่เหมือนกันนะครับจำเลยนะครับอันนี้คือน้ำอุ่นของอุ่นนี้นะครับมีน้ำด้วยเนาะบุชุน้ำบุชุน้ำเห็นไหมบุชุน้ำนี้แล้วก็อากาศอุ่นอบอุ่นนะครับมีพระอาทิตย์ด้วยนะครับ น่าจะช่วยได้ก็ดีตรงนี้มีเพื่อนด้วยไอ้แล้วก็คำว่าอากาศเย็น涼しいนะคะคันจิแบบนี้น้ำนะครับบุชุน้ำแล้วก็เกียวเกียวโตครับเมื่อกี้น้ำอุ่นของอุ่นนะครับมีบุชุน้ำแบบนี้แต่ว่าอากาศเย็นนะครับบุชุน้ำอยู่ตรงนี้ก็เลยซับซ้อนจริงๆระหว่างสองอันนี้นะครับอย่าสับสนนะครับแล้วก็涼しいแปลว่าอากาศเย็นสบายก็คืออากาศเย็นบางคนนะครับอากาศเย็นก็คืออุ้ยเมื่อเช้าน่ะเย็นมากเลยเย็นก็คือหนาวใช่ไหมอันนี้นะครับมันใช้涼しいไม่ได้ครับต้องใช้寒いแทนภาษาไทยนะครับใช้คำว่าเย็นที่มีความหมายว่าหนาวด้วยใช่ไหมครับแต่ว่า涼しいก็คือเย็นสบายต้องระวังนะครับคันจินี้ต้องจำให้ได้ ครับต่อไปโฟกัสคันจินี้ฮะคันจินี้ออกข้อสอบ N3 นะครับบ่อยไหมแต่เคยออกหลายครั้งนะคะคันจินี้ให้見てくださいคันจินี้นะครับวิธีอ่านองก็คือ熱วิธีอ่านคืนก็คือ熱いร้อนนะคะความร้อนไข้ความกระตือรือร้นนะครับให้熱いของร้อนน้ำร้อนนะครับใช้คันจินี้ซึ่งไม่เหมือนกับอากาศร้อนเนาะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับこれですよねวิธีอ่านองค์วิธีอ่านจีนนะครับอ่านว่า熱นะครับเป็นคำศัพท์ N3 นะครับแปลว่าไข้ใช่ไหมมีไข้ใช้แบบ熱があるนะครับมีไข้เป็นไข้熱がありますพูดแบบนี้หรือมีความหมายว่าความร้อนใช่ไหมเช่น power bank นะครับอุ้ยちょっと熱がありますね熱がありますねมันร้อนอ่ะมันมีวิธีใช้แบบนี้ด้วยก็เลยมีความหมายว่าความร้อนด้วยครับแล้วก็อันนี้熱心นะครับอันนี้ก็เคยออก N3 ด้วยนะครับอันนี้คือ心心配นะครับเป็นหัวใจใช่ไหมก็เคยออกตรง N4 ก็เลยจำได้อ่านได้ใช่ไหม心แล้วก็อันนี้คือ熱จริงๆ熱心熱心熱心เป็น熱心นะครับดูความหมายก็ใจร้อนเนาะแต่ไม่ใช่ใจร้อน熱心นะครับเป็นคำศัพท์ N4 เนาะมีความหมายมุ่งมั่นกระตือรือร้นจริงจังไม่ใช่ใจร้อนนะครับอันนี้ก็เคยออกด้วยครับและในข้อสอบ N3 นะครับอันนี้เนาะสองตัวนี้นะครับทำให้ผู้สอบนะครับสับสนครับก็คืออันนี้คือ熱いร้อนอันนี้คือ燃えますเผาไหม้ใช่ไหมครับก็ตรงนี้คล้ายกันก็คล้ายกันแล้วก็熱いคือร้อนเนาะร้อนก็คือไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะมีคนที่เข้าใจผิดคำถามก็คืออันนี้熱い熱熱心แต่ว่าคันจินะครับเขียนอันนี้หรืออันนี้นะครับให้เลือกแบบนี้นะครับก็มีครับอย่าสับสนนะครับและอันนี้นะคะน่าจะสักวันต้นอธิบายแต่燃えますกับ焼きますเนาะ燃えますคือไหม้นะครับแล้วก็焼きますคือปิ้งย่างปิ้งทาโกยากิโอโคโนมิยากิใช่ไหมคันจิ焼きますกับ燃えますไหม้ก็คล้ายกันภายนอกคล้ายกันคล้ายกันไหมก็คล้ายกันอยู่เนาะไฟนะครับมันคล้ายกันอยู่ครับก็เลยอย่าสับสนอันนี้ก็ต้องจำไว้ดีๆนะครับและถ้าผมนะครับเป็นคนที่ทำคำถามคันจินะครับมีคันจิที่ภายนอกค่อนข้างคล้ายกับอันนี้อยู่ก็คือこれですこれですこれこれこれ熟ですねこれ漢字 N2 ครับแปลว่าสุกนะครับเช่นผลไม้สุกแล้วอะไรนี้นะครับมันกินได้แล้วนี้นะครับก็ใช้อันนี้この漢字熟熟れますกับ熱นี้ดูคล้ายกันมากๆใช่ไหมครับถ้าทำคำถามแบบนี้นะครับ皆さんตอบไม่ได้แน่ๆนะครับคนที่ทำข้อสอบ N3 นะครับใจดีก็เลยให้นักเรียนนะครับเลือกอันนี้หรืออันนี้อย่างเนี้ยก็โอเคแต่ว่าถ้าผมเป็นคนที่ทำข้อสอบนะครับน่าจะใส่อันนี้ไว้น่าสับสนมากๆนะครับสรุป熱いนะครับของน้ำร้อนนะครับใช้คันจินี้แล้วก็อากาศร้อนนะครับใช้อันนี้แต่皆さんนะครับคำว่า熱いนี้นะครับตอน N5 เราเรียนคำศัพท์อีกหนึ่งคำใช่ไหมก็คือหนาใช่ไหมครับคันจิหนา熱いเขียนอย่างนี้นะครับออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ accent ไม่เหมือนกันอันนี้คือ熱いอันนี้ก็เป็น熱いอันนี้เป็น熱い熱いนะครับออกเสียงไม่เหมือนกันครับก็คันจิก็ไม่เหมือนกันคันจินี้ก็เคยออก N3 ด้วยนะครับต้องจำให้ได้นะครับはいแล้วก็คันจิที่โฟกัสต่อไปก็คือสุดท้ายของวันนี้ก็คือคันจินี้はいคันจินี้ก็ออกข้อสอบ N3 บ่อยๆはいคันจิเล่ですねคันจิเล่冷たいนะครับก็冷たいแบบนี้เขียนคันจิอย่างนี้นะคะและเนื่องจากคันจินี้นะคะมีความหมายเย็นเพราะฉะนั้น冷蔵庫เราเคยเรียนคำศัพท์นี้เนาะต้อง N5 ตู้เย็นใช่ไหมครับหรือว่า冷凍庫ตู้แช่แข็งนะครับอันนี้ก็เคยออกตรงคำศัพท์หรือว่าการอ่านนะครับก็เลยต้องจำคันจิเขียนอย่างนี้นะครับโซนะครับคลังหรือว่าที่เก็บนี้นะครับมาเอาแค่冷蔵庫เท่านั้นก็พอครับใน N3 นะคะนี่น่าจะใช้แค่冷蔵庫เท่านั้นแล้วก็โคก็แปลว่าที่เก็บคลังนะครับแสดงว่าอันนี้ก็เป็นที่เก็บอันนี้ก็ที่เก็บแล้วก็อันนี้คือเย็นที่เก็บที่แบบเย็นๆก็คือ冷蔵庫ตู้เย็นใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็คือที่เก็บแล้วก็คันจินี้เนาะคันจินี้ก็จำไว้ดีกว่า N3 นะครับอันนี้อ่านว่าโทหรือว่าโคริมัสนะครับกลายเป็นน้ำแข็งโคริคือน้ำแข็งใช่ไหมแต่ว่าโคริมัสคำกริยานะครับใช้คนละคันจิโคริน้ำแข็งนะครับใช้คันจิแบบนี้ใช่ไหมครับน้ำแล้วก็มีจุดตรงนี้อันนี้คือน้ำแข็งคันจินะครับแต่ว่าโคริมัสกลายเป็นน้ำแข็งคำกริยานะครับเขียนคันจิแบบนี้จุดจุดแล้วก็東ทิศตะวันออกครับ冷凍庫คำศัพท์นี้ก็ต้องจำด้วยคันจิก็ต้องจำด้วยนะครับแล้วก็ข้อนี้นะครับที่เคยออกข้อสอบ N3 นะครับคันจินี้ก็ชาโกนะครับอันนี้คือที่เก็บคันจิที่เก็บเนาะแล้วก็อันนี้คือคุรุมะใช่ไหมแสดงว่าโรงรถนะครับอันนี้เคยออกในกังอ่าง N3 ข้อสอบเก่านะครับก็เลยจำไว้ก็ดีครับแต่ว่าที่皆さんสับสนมากๆก็คือน่าจะเป็น C อันนี้ให้皆さん C อันนี้นะครับอ่านได้ไหมแล้วก็แปลได้ไหมตัวนี้อากรรมสักกรรมนะครับผมเขียนให้แล้วหมายความว่าอันนี้กับอันนี้ความหมายเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นอากรรมกริยาอันนี้เป็นสักกรรมกริยาข้างล่างก็เหมือนกันอันนี้เป็นอากรรมอันนี้ก็เป็นสักกรรมนะครับคันจิเหมือนกันแต่ว่าวิธีอ่านนะครับไม่เหมือนกันอ่านได้ไหมคะให้เป็นอย่างนี้นะครับ冷えますแปลว่าเย็นลง冷めますเย็นลงเหมือนกันครับก็อันนี้นะครับไม่ใช่คลิปที่จะอธิบายคำศัพท์เนาะก็เลย冷えますก็คือเย็นลงแล้วสภาพเย็นครับ冷めますนะครับเย็นลงแล้วสภาพหายความร้อนครับอุตส่าห์ชงกาแฟร้อนแล้วแต่เนื่องจากแฟนโทรมาคุยกัน1 ชั่วโมงกาแฟร้อนนี้นะครับก็ตัวนี้冷めましたแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าเย็นเนาะสภาพไม่เย็นใช่ไหมครับก็คือจากสภาพร้อนนะครับเปลี่ยนแปลงว่าเย็นลงครับอันนี้เรียกว่า冷めますนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองคำนี้นะครับแปลว่าเย็นลงเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันสถานการณ์ไม่เหมือนกันเลยครับและอันนี้กับอันนี้นะครับเป็นสักกรรมกริยาทำให้เย็นลงครับเช่นมาม่าร้อนเกินไปก็เลย อันนี้ก็คือこれですよね。冷ましますทำให้น้ำร้อนนะครับเย็นลงเป็นแบบนี้ครับ <laughs> สุดท้ายก็อธิบายคำศัพท์โอเคไหมครับคันจินี้นะครับมันเหมือนกันเลยนะครับแปลว่าเย็นเหมือนกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับตรงนี้เนาะ วิธีอ่านของคันจินี้นะครับก็ไม่เหมือนกันครับวันนี้นะครับก็เอาแค่นี้แล้วกันวันนี้ได้สรุปคันจิที่มีความหมายร้อนอุ่นเย็นหนาวนะครับแล้วก็คันจิที่เกี่ยวคนนี้นะครับโดยเฉพาะคันจินี้กับคันจินี้เนาะออกข้อสอบบ่อยๆก็เลยต้องจำไว้ดีๆสรุปไว้ดีๆนะครับและสำหรับคนที่อยากจะทบทวนนะครับผมทำ Quizlet ให้แล้วนะครับสแกนอันนี้เข้าไปลองทำดูนะครับทั้งสองด้านด้วยนะครับหมายความว่าเห็นคันจิแล้วก็จะเดาวิธีอ่านกับความหมายด้วยแล้วก็พลิกด้วยนะครับมันมีนะคะรู้อยู่ใช่ไหมวิธีนะคะอยู่ขวาบนหรือเปล่าขวาบนนะครับมีที่กดอยู่แล้วก็พลิกด้านหน้ากับด้านหลังนะครับต่อไปก็จะดูฮิรากานะกับความหมายแล้วก็จะฝึกเขียนคันจิได้ด้วยก็จะดีนะครับต้องทำสองด้านนะครับเพื่อที่จะทำ N3 ได้ครับ <laughs> เป็นไงคะแบบนี้ดีไหมถ้าคลิปนี้นะครับมีคนที่มาคอมเมนต์เยอะกดไลค์เยอะนะครับอาจจะทำ EP 2なのでまあ皆さんนะครับ reaction ให้หน่อยครับไม่ดีก็ไม่ดีก็ได้เดี๋ยวผมก็จะคิดใหม่ว่าจะเพื่อคันจิ N3 นะครับสิ่งที่ผมทำได้นะครับมีอะไรครับはい、じゃあありがとうございました。สวัสดีครับさようなら。บ๊ายบาย。